แน่นอนครับ4 เดือนทำทันทีวันนี้ต้องมาติดตามโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับนะซึ่งเป็นนโยบายของนายอนุทินชาญวีรากูลนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็เป็นหนึ่งใน Big Win ของรัฐบาลนะครับที่มุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มการบริโภคและการบรรเทาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนโดยนายเอกนิติทัณฑ์ประภาสนะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดปทุมธานีและนนทบุรีติดตามความคืบหน้าของโครงการนะครับย้ำว่าโครงการนี้ช่วยทั้งผู้บริโภคช่วยทั้งผู้ประกอบการรายย่อยและร้านค้าชุมชนปัจจุบันมีร้านค้าลงทะเบียนแล้วนะครับกว่า200,000 รายแล้วกำหนดเปิดรับถึงวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
19 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็คือร้านค้านี่ยังโยกไปโต้ได้จนถึงปลายปีนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ว่าขับรถสาธารณะที่มีใบอนุญาตเช่นว่าวินมอเตอร์ไซค์และก็รถโดยสารเนี่ยสามารถจะเข้าร่วมโครงการได้เหมือนกันค่ะ โดยกระทรวงคมนาคมก็ร่วมสนับสนุนลดภาระค่าเดินทางให้ประชาชนเดินทางจ่ายครึ่งเดียวนะ รวมไปถึงค่ะโดยสารบริษัทขนส่งจำกัดทุกเส้นทางทั่วประเทศเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมจนถึง 31 ธันวาคม 68 นี้ ทีนี้จากการลงพื้นที่ก็พบว่าร้านค้าแล้วก็ประชาชนให้การตอบรับที่ดีค่ะ แล้วก็มีการเรียกร้องให้พิจารณาขยายโครงการคนระยะที่2กันนะคะและการนอกจากนี้ก็ยังกำชับให้กระทรวงการคลังและก็กระทรวงมหาดไทยที่รวมตรวจสอบป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์ด้วยนะถ้าว่าพบเจอเนี่ยค่ะก็จะดำเนินการทางวินัยและก็กฎหมายอย่างเด็ดขาดสำหรับงบประมาณเยียวยา
ครับ ผู้นะครับก็จะนี่เรื่องของประมาณเยียวยาเนี่ยท่านก็บอกว่าจะเรื่องของผู้ประสบภัยนะไม่ใช่ให้แต่คนละครึ่งนะผู้ประสบภัยนี่จะให้ภายในวันที่
ค่ะ
21 ตุลาคมนี้ด้วยนะครับนะอันนี้ที่ครม.พิจารณาไปนะครับ
ค่ะ